สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ กลับมาทำรีวิวกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเรานะครับผมเป็นตัว Ford Everest ฝั่งซ้ายเนี่ยครับจะเป็นตัว Titanium Plus เป็นตัวท็อปขับสอง ฝั่งขวาเนี่ยยอดนิยมก็คือตัว Sport นะครับ <coughs> Everest Sport แต่คันนี้ก็คือเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน ก็คือจะได้แพ็กเกจที่เป็นตัว option ตัวเดียวกับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ด ต้นๆ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านสี่ปลายๆบวกไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน ก็เป็นล้านห้ากว่าๆนะครับผมเป็นในตัวสปอร์ต เดิมๆเข้ามายังไงบ้าง ตรงนี้จะมาเป็นแบบ ชุดแต่งนะครับ ก็คือคันนี้ที่เพิ่มไปคือมีตัวกระจังหน้า แล้วก็ตัว wrap สติกเกอร์หลังคาที่เหลือเนี่ยมาจากโรงงานเลย อ่า แล้วก็ตรงคิ้วล้อเนี่ยเราก็ wrap เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมาจากโรงงานก็คือพวกรมดำนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการรมดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบนะครับที่มีมาให้แล้วก็ตรงกระจก สังเกตได้นะได้เลยนะครับ ว่าถ้าตัวตัวที่เป็นเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยจะมีตัวกล้องรอบคันตรงกระจกเห็นไหมครับ เหมือนตัวเนี้ยเป็นเหมือนกันครับ ทั้งสองรุ่น option เดียวกันเลย แต่ต่างกันแค่ตัว Titanium Plus เนี่ยจะเป็นตัวเทอร์โบคู่ แล้วก็เกียร์ สิบ speed ตัวนี้จะเป็นเกียร์ หก speed นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูรอบๆก่อนของตัวสปอร์ต ตัวนี้ขายดีนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือเดิมๆเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในตัวสปอร์ตคันนี้ก็คือเพิ่มเติมคือ wrap หลังคาเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้า มามาถึงตัวนี้ ตกแต่งอะไรไปบ้าง คันนี้ตกแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ Titanium Plus wrap หลังคาละหนึ่ง แล้วก็ตรงราวหลังคานะครับทำเป็นสีดำ ตัว Titanium Plus เนี่ยมาเนี่ยจะเป็นสีออกตัวบรอนซ์เงิน แต่ตัวถ้าตัวสปอร์ตเนี่ยมันจะดำมาจากโรงงานอยู่แล้ว นี่ลูกค้าเขา wrap เพิ่มไปนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตรงคิ้วล้อก็ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำเงา แล้วก็ล้อแม็กนะครับลายยอดฮิตเลย แล้วก็ใส่ด้วยยางโตโยขอบ ยี่สิบ นะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์นี่เห็นไหมครับตรงนี้ ชุดแต่งวิกเตอร์ ชุดครอบใส่ค่อนข้างลงตัวเลยเดี๋ยวลองดูมุมกว้างครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งชุดแต่งแต่ละอย่างนะครับ มีให้ครบหมด คันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าด้วย แล้วก็กันชนด้านหน้านะครับ เป็นของวิกเตอร์นะครับ นี่ Titanium Plus ถ้าเกิดว่าอยากได้เทอร์โบคู่เกียร์สิบ speed ก็ตรงนี้ได้เลย แต่สมมุติถ้าเกิดว่าอ่าหก speed เทอร์โบเดี่ยว ก็พอแล้วในราคาที่ไม่แรงและได้ความสวยงามเนี่ยไม่แพ้กันเลยก็ เอเวอเรสต์สปอร์ตบวกเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน ได้แพ็กเกจตัวท็อปแบบตัวนี้เลย นี่ครับ ลองดู ชอบแบบไหนก็สอบถามกันมาได้นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ กลับมาตกแต่งให้ลูกค้าเหมือนเดิม สนใจมาพูดคุยโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ อยากแต่งแบบไหนอะไรยังไงครับ ลองดูครับ นี่ ตัวสปอร์ตนะครับล้านสี่ปลายปลายล้านสี่แปดอันนั้นก็ประมาณล้านเจ็ดสอง นี่ครับ Titanium Plus ภายในนี่ต่างกันนิดนึงคือตรงหลังคา Titanium Plus เนี่ยตัวหลังคาด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำตรงนู้นจะเป็นสีสีขาวนะครับแล้วก็หลังคาตัว moonroof นี่ตัวนี้จะมีนะครับตัวนี้จะมีแต่ตัวนู้นจะไม่มี ก็ลองพูดคุยกันได้ครับมีอะไรก็โทรสอบถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ นี่ครับกลับมารีวิวเหมือนเดิมแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆก็ลูกค้าหายไปเลยครับ นี่ครับ ต่างจังหวัด พร้อมลุยเหมือนเดิมนะครับส่งได้ทั่วไทย ถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามมาก่อนนะครับผมไปทุกที่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วครับผม วันนี้ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับลาไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรมา ลงให้ก็เดี๋ยวจะรีบ ดำเนินการให้นะครับผมโอเคหลักๆประมาณนี้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ